เตรียมหย่ากับคนรัก เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรง มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ เรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนดังออกมาเซ็นใบหย่ากับแฟนสาว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปลายปี นักแสดงหนุ่มชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยยุติความสัมพันธ์ สามีภรรยามาระยะหนึ่งแล้ว โดยทางด้านของฝ่ายหญิงก่อนหน้านี้ได้ออกมาเผยว่าไม่เคยคิดว่าต้องมาโพสต์เรื่องส่วนตัวในโซเชียลเลย ต้องขอโทษจริงๆ แต่วันนี้โซเชียลคงเป็นทางออกเดียวที่เรื่องต่างๆ จะจบลงสักที เนื่องจากส้มและพี่อาร์ตี้ได้ยุติความสัมพันธ์กันมาได้ระยะหนึ่ง แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากัน จนวันหนึ่งส้มได้ทราบเหตุการณ์หลายอย่างที่พี่อาร์ตี้ทำ และได้คิดไตร่ตรองอย่างดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มั่นใจว่าไม่สามารถมีชีวิตคู่กับพี่อาร์ตี้ได้อีก จึงได้ทำการติดต่อพี่อาร์ตี้และทางครอบครัวพี่เขา เพื่อให้มาทำการจดทะเบียนหย่าและเคลียร์ภาระต่างๆ แต่ไม่สามารถติดต่อได้ในทุกช่องทาง หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่พูดกันส่วนตัว ไม่ใจเย็น ส้มใจเย็นมาก อดทนมาโดยตลอด แต่ภาระที่เขาทิ้งไว้ก็หนักมาก ส้มพยายามอย่างที่สุดที่จะติดต่อพูดคุยเป็นระยะเวลานาน แต่ไม่มีการรับสายโทรกลับหรือติดต่อกลับใดๆ แน่นอนว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากให้ชีวิตคู่การแต่งงานไม่ประสบความสำเร็จ และจบลงแบบนี้คำว่าผู้หญิงมีแต่เสีย และดูน่าอายที่ต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ ส้มใช้ความพยายามและทำหน้าที่ภรรยาที่ดี ซื่อสัตย์แบบเต็มที่ที่สุด เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ เพื่อจะประคับประคองความรักของเราให้มั่นคง แต่ส้มไม่สามารถล้างคนจะไปได้และล่าสุด ทางด้านของหนุ่มอาร์ตี้ เจ้าตัวได้ออกมาเผยเกี่ยวกับรอยสักรูปภรรยาที่หน้าอกว่า เหลือแก้รอยสักอีกประมาณ 1-2 รอบ แต่เพราะเป็นงานแก้จึงไม่มีอะไรที่เป็น 100% ตั้งใจว่าจะลบทั้งหมด แต่ต้องดูร่างกายว่าจะไหวแค่ไหน เลยเลือกที่จะเปลี่ยนลายและจะสักทับลายกอริลลา แต่กอริลลาไม่ได้มีความหมายอะไร แค่มันเป็นสีดำ ดูกลืนกับสีเดิมเพียงเท่านั้น